ถึงแม้ว่าในเดือนนี้เนี่ยมันจะไม่ได้มีข่าวคราวอัปเดตของ Poppy Playtime Chapter ห้า เลยใช่ไหมครับ แต่เอาจริงๆแล้วเดือนนี้มันก็ถือว่ามีคอนเทนต์ของ Poppy Playtime ปล่อยออกมาได้เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็น Poppy Playtime X Minecraft ที่มีชื่อว่า Huggy and Friends และก็รวมไปถึง Poppy Playtime Escape Trial เกมเล่นขำๆที่ทาง Mob Entertainment ได้สร้างขึ้นมาให้กับเกม Fortnite และไหนจะไปมี collab กับเกม Rocket League อีก คือเอาจริงเดือนนี้เนี่ยถือว่ามีการ collab กันเยอะมากๆ แต่ว่าในวันนี้ครับเราจะมาโฟกัสกับการ collab ของเกม Fortnite เพราะว่าไอ้เจ้าตัวเกม Poppy Playtime Escape Trial เนี่ยแหละ มันมีสิ่งที่น่าสนใจซุกซ่อนอยู่ในตัวเกมนี้อยู่ และนั่นก็คือเอกสารต่างๆที่อยู่ในเกมครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเอกสารเหล่านี้มีความน่าสนใจอยู่หลากหลายมากๆ ทั้งมันจะทำให้เราสามารถเข้าใจจักรวาล Poppy Playtime ได้มากขึ้น แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดสิ่งที่สำคัญที่สุดครับ นั่นคือมันจะมีการ tease ถึง Chapter ห้า ด้วย และเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดถึงกัน โดยผมขอเริ่มที่จดหมายฉบับแรกครับที่เอาจริงแล้วผมเคยพูดไปแล้วในเกม Fortnite นั่นแหละ แต่ว่าผมเนี่ยไปพูดตอนท้ายคลิปเลย หลายๆคนก็อาจจะไม่ได้ดูกันเนาะ ฉะนั้นผมขอเริ่มที่จดหมายฉบับนี้ก่อนเลยครับ และมันมีชื่อว่า Dear Diary และเนื้อความของจดหมายจะมีดังนี้เลยครับ วันที่ เจ็ด มีนาคม ปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ถึง Diary เธอคิดว่าฉันจะยังรักโรงงานแห่งนี้อยู่ไหม เมื่อฉันโตขึ้นแล้วน่ะ เด็กบางคนที่โรงเรียนเอาแต่พูดว่า เมื่อเธอแก่ลง เธอจะขมขื่นมากขึ้น และเธอก็จะไม่ชอบสิ่งที่เธอเคยชอบ ในวันนี้เพิ่งครบรอบ สิบเอ็ด ขวบของฉัน และที่นี่ก็ยังคงเป็นพื้นที่สุดมหัศจรรย์ของฉันอยู่เลย ทุกๆปีเขาสร้างตุ๊กตาใหม่อยู่ตลอด เหมือนกับตุ๊กตากะลาสีตัวน้อยตัวนี้ หรือไม่บางครั้งเขาก็อาจจะสร้างพื้นที่ใหม่ในโรงงานแห่งนี้ และฉันก็แทบจะรอไม่ไหวที่จะได้สำรวจพื้นที่เหล่านั้น และถูกล้อมรอบด้วยเวทมนต์สุดแสนจะมหัศจรรย์ คุณพ่อพูดว่า Playtime อยากจะสร้างอะไรแบบนี้ไว้ทั่วโลกเลย และเมื่อเขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ฉันก็หวังว่าเขาจะพาเราไปที่นั่นนะ ด้วยรักจากป๊อปปี้ ในจดหมายฉบับนี้ครับมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่สองอย่างด้วยกัน อย่างแรกเลยก็คือ ลูกสาวของเอนเลนลักวิก เธอมีชื่อว่าป๊อปปี้ลักวิกครับ เอกสารนี้เป็นหลักฐานที่ยืนยันแล้วครับว่าเธอเนี่ยมีชื่อว่าป๊อปปี้ และก็น่าจะสอดคล้องกับตัวทดลองที่ชื่อว่า Poppy Playtime เหมือนกัน เอาง่ายๆคือเธอเป็นคนเดียวกันนั่นแหละครับ และเธอ relate ถึงกันด้วยชื่อชื่อนี้ ที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นเลยก็คือ ถ้าเราทำการย้อนไปถึงวันที่เธอเกิดนะครับ เธอจะเกิดในวันที่ เจ็ด มีนาคม ปี หนึ่งเก้าสี่เก้า และอย่างที่เรารู้กัน ตุ๊กตา Poppy Playtime ถูกผลิตขึ้นมาในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ แสดงว่าหลังจากที่เธอเกิดเพียงแค่ หนึ่ง ปีเท่านั้น ตัวของเอเลียตลักวิกเนี่ยก็อยากจะสร้างอะไรบางอย่าง ที่มีการ relate ถึงลูกของตัวเอง และนั่นก็คือ Poppy Playtime นั่นแหละครับ ซึ่งนั่นแสดงถึงความรักของเอเลียตลักวิกที่มีต่อลูกของเขาอย่างมากเลย และมันก็คงไม่แปลกใจสักเท่าไหร่นัก ที่เมื่อป๊อปปี้ได้เสียชีวิตลงในปี หนึ่งเก้ เก้าหกศูนย์ ปีเดียวกันที่เธอเขียนไดอารี่นี่แหละ เอลเลียต ลักวิกจึงอยากจะทำทุกวิถีทางให้ลูกของเขากลับมามีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งในฐานะป๊อปปี้ แต่ว่าไม่ใช่ป๊อปปี้ที่เป็นคน แต่เป็นป๊อปปี้ในร่างตุ๊กตา เอาจริงถ้ามานั่งคิดในหัวอกของความเป็นพ่อ คือตัวเองสร้างตัวละครที่มีการอ้างอิงถึงลูก และลูกเสียชีวิตลง การที่เราได้เห็น Poppy Playtime อยู่ทุกวันทุกวันมันคงจะรู้สึกแย่มากๆนะครับ เอลเลียตจึงทำการคิดการใหญ่ในการชุบชีวิตลูกของเขาขึ้นมาอีกครั้ง แต่เขากลับไม่รู้เลยว่าการกระทำนี้มันจะได้สร้างผลกระทบขนาดใหญ่ระดับ Butterfly Effect และทำให้เกิดโศกนาฏกรรมตามมาจวบจนถึงทุกวันนี้ แต่ว่าในไดอารี่ฉบับเดียวกันนี้ มันก็ยังมีอีกหนึ่งความน่าสนใจครับที่ซ่อนเอาไว้อยู่ และนั่นก็คือตัวละครใหม่ที่อาจจะโผล่มาใน Chapter ห้า ก็เป็นได้ โดยตัวละครนี้ครับทางป๊อปปี้เนี่ยเขาได้เอ่ยถึงประมาณว่ามันเป็นตุ๊กตากะลาสีครับ ถ้าคุณผู้ชมถามว่าหน้าตาของมันจะเป็นยังไง อันนี้ส่วนตัวของผมนะ ผมคิดว่ามันน่าจะมีความคล้ายคลึงกันกับเซอร์อาโฮยดักลีในตัวเกม Bendy and the Dark Revival ครับ แต่ก็ไม่แน่ครับ ตัวละครมันอาจจะไปในทิศทางเหมือนกับ Foxy ก็เป็นได้ หมายถึงเป็นกะลาสีนั่นแหละ แต่ว่าเป็นสัตว์อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าทุกคนถามว่า เฮ้ย มัน make sense เหรอ ที่ทาง Playtime จะมีการผลิตตุ๊กตาที่เป็นกะลาสีเนี่ย เอาจริงคือเอกสารเหล่านี้มันมาจาก Mob Entertainment เองเลยนะครับ ดังนั้นมันก็เป็นการยืนยันอยู่แล้วนะครับว่า Playtime เนี่ยทำการสร้างตุ๊กตากะลาสีจริงๆ แต่ว่าถ้าเรามานั่งนับในไทม์ไลน์เนี่ยมันก็ make sense เพราะว่าในช่วงนั้นเนี่ยเขาก็ทำการสร้างป๊อปปี้ขึ้นมาเหมือนกัน คือหมายถึงเขาทำการสร้างตุ๊กตาที่อ้างอิงจากมนุษย์เหมือนกัน ดังนั้นมันก็คงจะไม่แปลกสักเท่าไหร่ ที่เขาเนี่ยจะทำการสร้างตุ๊กตาที่อ้างอิงจากคนเหมือนกัน แต่ว่ามาจากอาชีพอื่นๆด้วยอะไรประมาณนั้น ดีไม่ดีตุ๊กตาตัวนี้อาจจะมีชื่อว่า Lily Love Rat ก็เป็นได้ หรือไม่ก็อาจจะเป็นชื่อว่าชัมชอมสกินก็ได้ เพราะอย่างที่ผมได้บอกไปคือตัวละครที่ชื่อว่าชัมชอมสกินเนี่ยต้องเป็นตัวละครที่ออกจะเป็นแนวฉลามหน่อย ฉลามเนี่ยอยู่ในทะเลกะลาสีก็อยู่ในทะเลเหมือนกันดังนั้นก็อาจจะ make sense นะครับประมาณนี้ คุณผู้ชมก็ลองคอมเมนต์กันมาหน่อยละกันว่าคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้นะ ทีนี้ครับเราพูดถึงป๊อปปี้ไปแล้ว ดังนั้นผมขอพูดถึงเอกสารต่อมาที่มีชื่อว่า Meet Poppy เลยละกัน โดยเอกสารนี้ครับมันจะทำการย้อนไปยังเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง ในช่วงที่ป๊อปปี้กำลังโด่งดังมากๆครับ และตัวของเอลเลียตลักวิกเนี่ยก็น่าจะได้ไปสัมภาษณ์ในสักงานงานหนึ่งนั่นแหละครับ เนื้อหาของเอกสารก็จะมีดังนี้เลย เตรียมพบกับป๊อปปี้ตุ๊กตาตัวน้อยที่ลูกของคุณจะหลงรัก ขอให้ทุกคนได้รู้จักกับป๊อปปี้ตุ๊กตาหัวแดงตัวน้อยน่ารัก ผู้ที่สามารถครองตลาดได้อย่างหนักเมื่อปีที่แล้ว เราได้มานั่งสัมภาษณ์กับผู้ที่สร้างป๊อปปี้ขึ้นมาครับ คุณเอลเลียตลักวิก เพื่อที่จะมาทำความรู้จักว่าเด็กคนนี้คือใครกันแน่ เด็กคนนี้มีดียังไง และตุ๊กตาตัวนี้จะมีความหมายต่อเด็กทั่วโลกยังไง เอาละครับคุณลักวิก คุณช่วยบอกข้อมูลเกี่ยวกับป๊อปปี้ให้พวกเราได้ฟังหน่อยได้ไหม เออถ้าอย่างนั้นผมคิดว่าป๊อปปี้เนี่ยน่าจะสามารถตอบคำถามนี้ด้วยตัวเองได้เลยล่ะครับ และหลังจากนั้นเอลเลียตเนี่ยก็ทำการดึงเชือกของป๊อปปี้ครับ เธอเนี่ยทำการพูดขึ้นมาว่า สวัสดี ฉันชื่อว่าป๊อปปี้ ฉันรักคุณ ว้าว เธอคนนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้ว คือตุ๊กตาแสนฉลาดตัวแรกของโลกใบนี้ เป็นตุ๊กตาตัวแรกที่เอาจริงแล้ว สามารถสนทนากับเด็กๆได้เลยด้วยซ้ำเออแล้วแรงบันดาลใจที่คุณสร้างตุ๊กตาตัวนี้ขึ้นมาคืออะไรเหรอครับ จะเพราะอะไรอีกล่ะ แน่นอนมันต้องมาจากลูกสาวของผมอยู่แล้ว ป๊อปปี้ของผมอ๋ออย่างนี้นี่เองเหรอครับ โอ้มันดู personal มากๆเลยนะครับเนี่ย ใช่แล้วครับ ผมอยากจะเชื่อว่าทุกๆสิ่งในโลกใบนี้ล้วนแต่เป็นเรื่อง personal ทั้งนั้น ในตอนที่ผมสร้างตุ๊กตาตัวแรกขึ้นมา ผมก็เอาตุ๊กตาตัวนั้นให้กับเธอทันที ในตอนนั้นผมแทบจะเห็นประกายแสงออกมาจากตาเธอเลยด้วยซ้ำ มันเหมือนกับว่าเธอกำลังถือโลกใบใหม่ด้วยตัวของเธอเองเลย ไม่สำคัญหรอกว่าจะเด็กแค่ไหน ผมคิดว่าเด็กๆทุกคนสามารถเห็นสิ่งนั้นได้ และนั่นแหละครับคือจุดเริ่มต้น ผมรู้ทันทีเลยว่าป๊อปปี้ควรจะเป็นยังไง แล้วมันควรจะเป็นอะไรล่ะครับ ป๊อปปี้นะควรจะเป็นแสงประกายแห่งจินตนาการของเด็กทุกคน และดูจากหลายๆสิ่งที่ป๊อปปี้สามารถทำได้แล้วล่ะก็ ไม่มีตุ๊กตาตัวไหนที่จะเจ๋งไปกว่าป๊อปปี้อีกแล้ว ในปัจจุบันนี้ครับเรายังไม่รู้เลยนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทางเอลเลียต ลักวิกเขาสามารถทำตุ๊กตาป๊อปปี้ขึ้นมาได้ยังไง ให้สามารถพูดคุยที่ลึกถึงขนาดที่ว่าพูดคุยสนทนากันได้เลยแหละครับ เอาจริงผมคิดขึ้นมาได้หนึ่งอย่างครับนั่นคือ Red Gas เพราะว่า Red Gas เนี่ยมันมีความสามารถในการหลอนประสาททำให้เราสามารถเห็นฝันร้ายหรือว่าอะไรได้ครับ ผมคิดว่าถ้ามันใช้ในจำนวนที่เพียงพอ มันน่าจะสามารถสร้างจินตนาการ ให้เราเนี่ยสามารถพูดคุยกับป๊อปปี้ได้ครับ คือเอาง่ายๆเมานั่นแหละ แต่ว่ามันจะเป็นแบบนั้นจริงๆไหม เดี๋ยวต้องมาลองดูกันอีกทีนึงครับในอนาคต อาจจะพูดใน Chapter ห้า ก็ได้ไม่แน่ และอันนี้ผมขอพูดอะไรนิดนึงแล้วกันนะครับ คือผมดันไปนึกถึงรูปนี้ขึ้นมาได้เว้ย มันเป็นรูปที่มีการปล่อยออกมาตั้งแต่ เอ อาร์ จี Chapter สอง นะครับ ก็คือตั้งแต่ สองสาม ปีที่แล้วเลย ในตอนนั้นเนี่ยเราก็งงว่าเด็กที่อยู่ข้างๆกับตุ๊กตาป๊อปปี้เนี่ยคือใครกันแน่ บางคนก็บอกว่าเป็นลูกของเอลเลียต ลักวิกหรือเปล่า แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไงใช่ไหมถ้ามีตุ๊กตาป๊อปปี้อยู่แล้วอ่ะ แบบประมาณว่าเด็กคนนี้ต้องไปอยู่ในร่างของป๊อปปี้แล้วหรือเปล่า ในตอนนี้ทุกอย่างก็ make sense หมดแล้ว เพราะว่ากว่าที่ป๊อปปี้ลักวิกจะเสียชีวิต มันก็ปาไปในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ เลย ดังนั้นการที่ป๊อปปี้จะเล่นกับป๊อปปี้เองเนี่ยมันก็ถือว่าไม่แปลกสักเท่าไหร่ ซึ่งหลายๆคนก็อาจจะรู้ตั้งแต่ Chapter สอง แล้ว เพราะว่ามันก็บอกชัดเจนนะว่าในตอนนั้นน่ะลูกของเอลเลียต ลักวิกเสียชีวิตในปี หนึ่งเก้าหกศูนย์ ถึงอย่างนั้น Poppy Playtime เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ดังนั้นมันยังมีไทม์ไลน์ที่เลื่อมๆกันอยู่นะครับว่าตกลงมันอะไรยังไงกันแน่ แต่ว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างจะ make sense ละ แล้วเมื่อกี้พูดถึงการทดลองไปใช่ไหมครับ เอกสารต่อมามันจะมีข้อมูลที่เจาะลึกถึงการทดลองอยู่ด้วยแหละครับ จะบอกว่าการทดลองก็คงไม่ใช่หรอก มันคือวัสดุหรือว่าวัตถุดิบในการทำการทดลองอะไรสักอย่างหนึ่ง และเอกสารนี้มีชื่อว่า Intake Manifest Poppy Seeds โดยเอกสารนี้เหมือนจะเป็นอีเมลครับที่ทำการปริ้นออกมาเป็นแผ่น จาก Eddie เอ็ม เอ็น Ritterman หัวหน้าฝ่ายวิจัย ส่งไปยังลิดปีแอร์หัวหน้าฝ่าย Innovation และก็มีการ Copy เอกสารนี้ไปยัง Harry Sawyer หัวหน้าโปรเจกต์ The Bigger Body Initiative ด้วย และหัวข้อของอีเมลนี้มีชื่อว่าการขนส่งล่าสุด ข้อมูลมีดังนี้ครับ ดูเหมือนว่าจะมีการขนส่งเมล็ดป๊อปปี้ครับ เป็นป๊อปปี้สายพันธุ์ เอ็น สิบสอง นะครับจำนวน หกพัน แพ็กเกจด้วยกัน ก็คือ หกพัน ถุงนั่นแหละจำนวนเยอะมากๆ และนั่นก็รวมไปถึงปุ๋ยออร์แกนิกทั้งหมด หนึ่งร้อย ถุง นอกจากนี้ครับ อันนี้น่าตกใจมากเลยก็คือ ใน list ของที่ต้องซื้อเนี่ย มันยังมีน้ำคร่ำสังเคราะห์ทั้งหมด ห้าสิบห้า แกลลอนหรือว่า สองร้อยแปด ลิตร มีการโน้ตไว้ด้วยนะครับว่าต้องทำการแช่เย็นไว้ตลอดเวลาด้วย แล้วก็มีการเขียนต่อนะครับว่าเหมือนเดิม เราเนี่ยต้องให้มั่นใจว่าเราเนี่ยต้องเลือกผู้ส่งวัสดุเหล่านี้อย่างถี่ถ้วนดีแล้ว ตอนนี้ไม่มีปัญหาอะไร แล้วก็มีการเขียนว่า Lid Harley สำหรับโปรเจกต์ที่ไม่ได้มีการบอกไว้ ซึ่งก็น่าจะเป็น The Bigger Body Initiative นั่นแหละ แล้วก็มีการเขียนคอมเมนต์เข้ามาว่า ผมเชื่อว่านี่น่าจะเป็นจำนวนที่เพียงพอสำหรับก้าวแรกของเรา ด้วยสิ่งนี้ทั้งหมด พวกเราเนี่ยน่าจะมีวัตถุดิบที่เพียงพอ ที่จะสามารถทำให้ดอกไม้เหล่านั้นโตได้ เพื่อใช้ในการทดลองนะครับ ถ้ามีอะไรอย่างอื่นที่ต้องการเพิ่มมาอีก ก็บอกมาได้เลยจากเอ็ดดี้นะครับ จากจดหมายนี้ครับมันก็เป็นการยืนยันแล้วว่า ดอกป๊อปปี้เนี่ยมีความสำคัญจริงๆในการทดลองนะ แต่ว่าถ้าเรามาอ่านวัตถุดิบดีๆแล้ว ดูเหมือนว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่เอนเลียตลักวิกคิดไว้มาตั้งแต่แรกครับ เพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปในการทดลอง แปดหนึ่งสี่ ตัวของเอนเลียตลักวิกเนี่ยเขาทำการทดลองโดยทำการฆ่าหนูตัวหนึ่งแล้วก็เอาหนูตัวนั้นน่ะยัดเข้าไปในดอกป๊อปปี้ที่มีเจลอะไรบางอย่างผสมอยู่ในนั้นด้วย แล้วก็ทำการช็อตไฟฟ้าดูว่าหนูเนี่ยตื่นหรือเปล่า แต่ว่าก็ไม่ตื่นนะครับ จะสังเกตว่าถึงแม้ว่าวัตถุดิบหลักจะเป็นป๊อปปี้เหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะมีวัตถุดิบย่อยที่ต่างกันออกไป ซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าการทดลอง แปดหนึ่งสี่ เนี่ยมันเป็นการทดลองที่ผิดพลาด ดังนั้นมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนวัตถุดิบอยู่บ้าง แต่ส่วนตัวผมยังคิดอยู่เล็กๆนะครับว่าผมคิดว่าเอนเลียตลักวิกเนี่ยน่าจะมีวัตถุดิบหลักอะไรบางอย่างเพิ่มเติมเข้ามาอีก ที่ทำให้ตัว Poppy Playtime เนี่ยกลายเป็นตัวทดลองที่ perfect ได้ขนาดนี้ มันสมบูรณ์แบบถึงขนาดที่ว่าตัวของ Harry Sawyer เนี่ยเขาต้องทำการทดลองป๊อปปี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนป๊อปปี้เนี่ยต้องมาร้องห่มร้องไห้พูดความในใจกับออลลี่ในเทปที่เราได้ยินกันใน chapter สี่ ใช่ไหมล่ะ และจากที่ผมทำทฤษฎีทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ย บางทีแล้วฮาร์รี่ซอเยอร์เนี่ยเขาอาจจะเป็นผู้ช่วยเอนเลียตลักวิกในการสร้าง Poppy Playtime ขึ้นมาจริงๆก็ได้ แต่ว่าตัวเขาเองก็อาจจะไม่ได้เห็นวัตถุดิบทั้งหมดไง แล้วก็อาศัยครูพักลักจำมาครับ ก็คือจำในสิ่งที่เอนเลียตลักวิกเนี่ยเขาทำการทดลองมา แต่ว่ามันก็ไม่ได้ทั้งหมดนะครับ มันก็เลยทำให้วัตถุดิบที่ฮาร์รี่ซอเยอร์ขอมามันมีเท่านั้น แล้วมันก็เลยส่งผลให้การทดลองหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบอย่างที่ป๊อปปี้หรือว่าตัวต้นแบบมอบให้ได้ก็เป็นได้นะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่ทุกคนละกันว่าจะคิดยังไงนะ แต่ว่าเอาจริงการที่ใช้น้ำคร่ำเป็นส่วนผสมในการทดลองอะไรบางอย่างเนี่ย ไม่เคยเห็นจากเกมไหนมาก่อน ถือว่าพีคดีเหมือนกัน และนี่ก็คือคลิปข้อมูลเอกสารคลิปแรกครับที่ผมอยากจะมานำเสนอให้ทุกคนได้รับฟังกัน เอาจริงแล้วเอกสารในเกม Fortnite เนี่ยมีเยอะมากๆครับ มีทั้งหมดถึง ยี่สิบ เอกสารด้วยกัน แต่ว่าผมหยิบยกมาเพียงแค่ สาม เอกสารเท่านั้น เพราะเอาจริงแล้วเอกสาร สาม ฉบับนี้เนี่ยเป็นเอกสารที่สำหรับผมนะ มันน่าสนใจมากที่สุดแล้วนะครับ แต่ก็ไม่ต้องห่วงครับ เอกสารที่เหลือเนี่ยผมจะมานำเสนอให้ทุกคนได้รับฟังกันอย่างแน่นอน เอางี้ผมขอสปอยนิดนึงเลยละกัน เอกสารที่ผมจะมาพูดถึงในคลิปหน้าครับ มันจะเป็นการพูดถึงเรื่องราวของ Mommy Long Legs ครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Mommy Long Legs เอง หรือว่าตัวทดลองที่อยู่ใกล้ๆกัน ไม่ว่าจะเป็นตัวทดลอง หนึ่งหนึ่งเจ็ดสี่ พี เจ พักอภิล่า หรือว่าตัวทดลอง หนึ่งหนึ่งเจ็ดหก บันโซบันนี่ และก็มีตัวทดลองที่คาดเดากันว่าน่าจะเป็นตัวทดลอง Daddy Long Legs ครับ ก็คือตัวทดลอง หนึ่งสองสองสาม นั่นเอง จะเป็นยังไงก็อดใจรอกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ และเอาไว้เราเจอกันใหม่ในครั้งหน้า สำหรับวันนี้ สำหรับวิดีโอนี้ สวัสดีครับผม